ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาบรรยายเรื่องอนุพันธ์ย่อยของฟังก์ชันสองตัวแปรต่อนะคะ ในเรื่องค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะทีนี้ในเรื่องค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ย ก็คือหลังจากที่เรา ได้รู้จักอนุพันธ์ย่อยของฟังก์ชันไปแล้วนะคะ ก็คือเราสามารถดิฟ ฟังก์ชันสองตัวแปรได้แล้วเนี่ย ถัดมาเราก็จะนำ การที่เราดิฟได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือจะมาดูในเรื่องค่าเชิงอนุพันธ์รวมนั่นเองนะคะ คราวนี้ก่อนจะไปดูสำหรับสองตัวแปรนะคะ ครูขอย้อนกลับไป ตอนหนึ่งตัวแปรก่อนนะคะ ตอนหนึ่งตัวแปรว่าเรามีเกี่ยวกับเรื่องค่าเชิงอนุพันธ์ของหนึ่งตัวแปรทำอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้เปรียบเทียบให้เห็นว่าพอสองตัวแปรก็จริงๆคือทำในลักษณะเดียวกันนะคะอ่ะย้อนกลับไปของตอนหนึ่งตัวแปรนะคะ ก็คือให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ที่จุด x นะคะ เราจะเรียก f prime x คูณกับ delta x ตัวนี้นะคะ ว่าค่าเชิงอนุพันธ์ของ f ที่จุด x นะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ก็คือเป็น dfx นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า dfx ของเรานะคะ ก็คือ f prime x คูณกับ delta x นะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะไอ้ dfx หรือว่าค่าเชิงอนุพันธ์เนี่ยเราเอามาใช้อะไรนะคะ อันนึงที่ตอนที่เราได้เรียนในแคลก็คือเราเอามาประมาณค่าของฟังก์ชันนะคะ ก็คือจะได้ว่าถ้าเราอยากประมาณค่าของฟังก์ชันนะคะ f ของ x บวกกับ delta x นะคะ จะประมาณได้เท่าประมาณได้เท่ากับ fx บวกกับไอ้ค่าเชิงอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด x นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เราก็จะมาดูของฟังก์ชันสองตัวแปรบ้างนะคะ ค่ะ นั้นพอเป็นฟังก์ชันสองตัวแปรนะคะ ก็คือครูให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันของสองตัวแปรนะคะ ก็คือมี x กับ y เป็นตัวแปรนะคะ แล้วก็เราถ้าเรามีว่า f ของเรานะคะ มีอนุพันธ์ที่จุด ab นะคะ พอมีอนุพันธ์ที่จุด ab ก็คือเราจะได้ว่า diff เทียบ x ที่จุด ab กับ diff เทียบ y ที่จุด ab เนี่ยมีค่านะคะ แล้วก็เราจะได้ว่ามันจะมีฟังก์ชันนะคะ epsilon หนึ่ง epsilon epsilon สอง ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะคะ สมการตัวนี้เป็นจริงนะคะ ก็คือเป็น f ของ a บวก delta x b บวก delta y ลบ f ที่จุด ab นะคะ จะมีค่าเท่ากับ f เอ่อ diff เทียบ x นะคะ ที่จุด ab คูณ delta x แล้วก็ diff เทียบ y ที่จุด ab คูณ delta y แล้วก็บวกกับฟังก์ชันนี้นะคะ โดยที่ลิมิตของตัวนี้นะคะเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ลิมิตของตัวนี้ที่ delta x กับ delta y เนี่ยลู่เข้าศูนย์ ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งเราจะนิยามค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะ นิยามค่าเชิงอนุพันธ์รวม แล้วก็เราใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ เป็น df ที่ ab เนี่ย นิยามก็คือเป็น df ab delta x delta y เท่ากับ f diff เทียบ x นะคะของ ab คูณ delta x บวก diff เทียบ y ที่จุด ab คูณ delta y นะคะ เป็นตัวนี้ก็คือค่าเชิงอนุพันธ์ อันนี้ เราก็มาดูว่าถ้าฟังก์ชันสองตัวแปรเรานะคะ fxy เนี่ยเท่ากับ x นะคะ เราจะได้ว่าค่าเชิงอนุพันธ์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมีค่าเท่ากับ delta x นั่นเองนะคะ ก็คือแทนค่าฟังก์ชัน f x y เท่ากับ x ไปนะคะ จะได้ว่าค่าเชิงอนุพันธ์รวมของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ delta x นะคะ กล่าวคืออะไรคะ ไอ้ฟังก์ชันค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีค่าที่จุด delta x delta y เนี่ยเป็น delta x นั่นเองนะคะ แล้วก็ในทำนองเดียวกันเนี่ย ถ้าเราให้ฟังก์ชัน fxy ของเราเท่ากับ y นะคะ เราก็จะได้ว่า dy ของเราก็คือตัว delta y นั่นเองนะคะ นั้นเราเขียนใหม่นะคะ เขียนใหม่จากหนึ่งเมื่อกี้นี้นะคะ f เอ่อ ค่าเชิงอนุพันธ์นะคะ ตัวนี้นะคะ เท่ากับอันนี้เนี่ย เขียนใหม่ก็คือแทน delta x ตัวนี้นะคะ กับ delta y เนี่ยด้วย dx กับ dy นะคะ ก็คือได้ออกมาเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเขียนในสั้นๆนะคะ เขียนสั้นๆก็คือ d ของ fxy นะคะ เท่ากับ fx dx บวกกับ fy dy นั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าเกิดครูเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่เป็นฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรนะคะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรเราก็จะได้ว่าอะไรคะ dfx ของเราก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ f prime x แล้วก็ delta x นั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นหนึ่งตัวแปรนะคะ คราวนี้พอเป็นสองตัวแปรก็คือเป็น d ของ fxy นะคะ ก็คือเท่ากับ fx dx ก็คือ diff เทียบ x นะคะ บวกกับ diff เทียบ y dy นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของเอ่อค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะอ่ะคราวนี้เรามาลองหาค่าเชิงอนุพันธ์รวมของฟังก์ชันกันดูนะคะอ่ะนั้นตัวอย่างแรกนะคะ fx y เท่ากับ สี่ x กำลังสาม y กำลังสองบวก สาม y นะคะ ข้อหนึ่งครูอยากหาครูขอเขียนตรงนี้ละกันนะคะ นั้นครูจะหา d ของ f x y นะคะ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับก็ diff เทียบ x คูณ dx นะคะ แล้วก็บวกกับ diff เทียบ y คูณ dy นะคะ นั้น diff เทียบ x นะคะ ก็จะได้เป็น สิบสอง x กำลังสอง y กำลังสอง นะคะ แล้วก็ diff ตัวข้างหลังก็เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็อันนี้ dx บวกกับ diff เทียบ y คูณกับ dy นะคะ ก็จะเป็น แปด x กำลังสาม y นะคะ บวก สาม แล้วก็ คูณกับ dy นะคะ นั้นอันนี้ก็จะเป็นค่าเชิงอนุพันธ์นะคะของข้อแรกนะคะ อันนี้ข้อสองนะคะ ให้ fxy เท่ากับ x กำลังสอง cos xy นะคะ cos ของ x คูณ y นั้นครูจะหาค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะ นั้นก็เป็น d ของ fxy นะคะ ก็ diff เทียบ x ก่อน อันนี้อยู่ในรูปผลคูณนะคะ งั้นก็เป็นหน้า diff หลังนะคะ diff cos ได้ลบ sin นะคะ ลบ sin xy แล้วก็ diff เทียบ x อีกทีหนึ่งก็ได้ y มานะคะ บวกกับหลัง diff หน้านะคะ diff หน้าได้ สอง x นะคะ แล้วก็ทั้งหมดคูณกับ dx นะคะ แล้วก็บวกกับ diff เทียบ y คูณ dy นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองนะคะ diff cos ได้ลบ sin xy แล้วก็ diff เทียบ y ก็ได้ x มาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณ dy อ่ะจัดรูปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลบ sin มี x กำลังสอง ก็เป็น x กำลังสอง y นะคะ ลบ x กำลังสอง y sin ของ xy นะคะ คูณ dx แล้วก็บวกกับ สอง x cos xy dx นะคะ แล้วก็ลบกับ x กำลังสามนะคะ sin xy คูณ dy นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าเชิงอนุพันธ์รวมของฟังก์ชันในข้อที่สองนะคะ อ่ะ นี้ ถัดมานะคะ ก็ในลักษณะเดียวกันนะคะ กับตอนของฟังก์ชันหนึ่งตัวแปรเนี่ย ที่พอเรารู้จักค่าเชิงอนุพันธ์นะคะ เราก็เอามาใช้ในการประมาณค่าของฟังก์ชันนะคะ ในทำนองเดียวกันของสองตัวแปรนะคะ ก็คือเรา สามารถเอาค่าเชิงอนุพันธ์เนี่ยมาช่วยในการประมาณค่าได้เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเราพิจารณาที่จุด x y ใดๆนะคะ เราจะได้ว่าการประมาณค่านะคะ ก็จะเป็น fx บวก dx แล้วก็ y บวก dy นะคะ ประมาณค่าได้เท่ากับ f ของ xy นะคะ แล้วก็บวกกับค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะ หรือว่าถ้าเราแทนค่าเชิงอนุพันธ์รวมไปก็จะได้เป็นสูตรด้านล่างนี้นั่นเองนะคะอ่ะงั้นเรามาลองดูตัวอย่างนะคะ ที่จะใช้ค่าเชิงอนุพันธ์รวมในการประมาณค่านะคะ คราวนี้ โจทย์นะคะก็คือให้ใช้ค่าเชิงอนุพันธ์รวมในการประมาณค่าของ ค่านี้นะคะค่านี้นั้นอันแรกก็เรามองเป็นลักษณะฟังก์ชันก่อนนะคะนั้นก็เราให้ f x y นะคะตัวนี้อยากดู square root ของค่านี้กำลังสองบวกกับค่านี้กำลังสองนะคะดังนั้นก็มองเป็น x กำลังสองบวกกับ y กำลังสองนะคะเป็นตัวนี้นะคะนั้นเราอยากประมาณค่านี้ครูเขียนสูตรเทียบก่อนนะคะนั้นเราอยากได้เป็นเอ่อ เอ่อ square root ของ สาม สามจุดศูนย์สี่ นะคะทั้งหมดกำลังสองกับ สามจุดเก้าแปด ทั้งหมดกำลังสองนะคะซึ่งจะเห็นว่าถ้าจริงๆเนี่ยถ้าตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเรามองเป็นแค่ว่าสามกำลังสองบวกกับตัวนี้เป็นสี่กำลังสองก็จะหาค่าออกมาได้ง่ายกว่านะคะนั้นก็คือเอ่อถ้าตามไอ้นี่นะคะเราก็จะมองว่าเราจะดูแค่ว่า x ของเรานะคะถ้าเทียบกับสูตรด้านบนนี้นะคะสูตรด้านบนนี้เราเทียบของเราว่าเอา x คือสามนะคะส่วน dx ของเราเนี่ยก็คือเอาค่า ที่เขาให้เราประมาณค่านะคะลบจากค่า x ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะส่วน y เนี่ยก็ใช้เป็นสี่เอานะคะส่วน dy ก็คือค่าที่เขาให้ประมาณนะคะอันนี้ก็ลบสี่นะคะซึ่งจะคือลบ ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะคะอ่ะ นั้นจากสูตรอีกอันนึงตัวที่เราต้องหานะคะก็คือต้องหาค่านี้ออกมาด้วยนะคะอ่ะดังนั้นเราก็ดู ค่าเชิงอนุพันธ์รวมก่อนนะคะก็คือ d ของ fxy นะคะก็จะเท่ากับ fx dx บวกกับ fy dy นะคะอ่ะเราก็ diff ฟังก์ชันนะคะอันนี้เทียบ x นะคะก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ แล้วก็ diff เทียบ x นะคะก็เป็น สอง เอ็กซ์ นะคะแล้วก็บวกด้วย diff เทียบ y อ๋อ ครูลืม dx นะคะเมื่อกี้นี้เราที่นี้ใส่ dx ด้วย นะคะบวกกับ diff ตัวนี้นะคะ diff เทียบ y นะคะก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วน x กำลังสองบวก y กำลังสอง กำลังทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองแล้วก็ diff เทียบ y ก็ได้เป็น สอง วาย นะคะแล้วก็ dy นะคะ เขียนจัดรูปนิดนึง อันนี้ตัดไปนะคะ ก็เป็น x ส่วน ครูใช้เป็น square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง dx นะคะ บวก อันนี้สองตัดนะคะ เป็น y ส่วนกับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วก็ dy นะคะ อ่ะ นั้นเราก็มาประมาณค่านะคะ ก็คือเราจะได้ว่า square root ของ สามจุดศูนย์สี่ นะคะกำลังสองบวกกับ สามจุดเก้าแปด กำลังสองเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าถ้าคิดตามสูตรฟังก์ชันที่เราตั้งก็คือจะเป็น f ของ สามจุดศูนย์สี่ นะคะ กับ สามจุดเก้าแปด นะคะ คราวนี้ตามสูตรก็เขียนให้อยู่ในรูปเป็น x บวก delta x นะคะ ก็เป็น x บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ กับ สี่ นะคะ บวกกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ งั้นพอประมาณค่านะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ f ของ xy นะคะ f ของ xy บวกกับอะไรคะ บวกกับค่าเชิงอนุพันธ์นะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือไอ้ตัวนี้นะคะ ค่าเชิงอนุพันธ์ที่เราได้มาได้นะคะ ก็แทนค่าเข้าไปก็เป็น สาม ส่วน square root สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองนะคะ dx ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็บวกกับ y ส่วน square root สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองนะคะ แล้วก็คูณกับ delta y ก็คือลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ ก็คำนวณค่าออกมานะคะ f ของ สามสี่ นะคะ f สามสี่ เมื่อกี้นี้เราตั้งว่า f x y ของเราก็คือตัวนี้เนาะ x กำลังสองบวก y กำลังสอง f ของ สามสี่ ก็เป็น สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองนะคะ ก็ square root ยี่สิบห้า ดังนั้นก็ได้เป็น ห้า บวกกับอันนี้ สาม คูณ สาม ส่วน ห้า คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ลบกับ สี่ คูณ อ๋อ สี่ส่วนห้า นะคะ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ก็หาค่าออกมาก็ได้ค่าเป็นลบ อ๋อ โทษทีค่ะ ได้เป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ นี่ก็คำนวณออกมาได้ ดังนั้นเราได้ว่าอะไรคะ ได้ว่ารากที่สองนะคะ ของ สามจุดศูนย์สี่ กำลังสองเนี่ย บวกกับ สามจุดเก้าแปด กำลังสองนะคะ ก็คือมีค่าประมาณ ห้าจุดศูนย์ศูนย์แปด นั่นเองนะคะ นั้นก็เราเอาค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะ มาช่วยในการประมาณค่านะคะ อันนี้มาดูโจทย์ข้อถัดไปนะคะ เป็นแนวโจทย์ปัญหาบ้างนะคะ บอกว่า ให้หาปริมาตรโดยประมาณของกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็มีด้านยาวเนี่ยด้านละ แปดจุดศูนย์ศูนย์ห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สูงเนี่ย เก้าจุดเก้าเก้าหก เซนติเมตรนะคะ อ่ะ งั้นวาดรูปกล่องนิดนึงก่อนเนาะ กล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณนี้ นะคะ คราวนี้ก็เวลาเป็นกล่องเนาะ ครูวาดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เป็นกล่องก็คือเขาบอกว่าตรงฐานนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดังนั้นตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยก็จะยาวเท่ากันนะคะ ดังนั้นตรงนี้ครูให้ยาวเป็น x ละกัน แล้วก็ให้ความสูงเป็น y นะคะ แล้วก็อันนี้เขาให้หาปริมาตรโดยประมาณนะคะ งั้นก็ครูให้ตัวแปรก่อนละกันเนาะ ครูให้ v เป็นปริมาตร ของกล่องนะคะ แล้วก็ให้ x นะคะ เป็น ความยาว นะคะ ของ ฐานนะคะ เป็นความยาวของด้าน ของฐาน แล้วก็ให้ y เป็นความสูงของกล่องนะคะ อ่ะดังนั้นปริมาตรนะคะ เราก็จะได้เป็นอะไรคะ v ของเราก็คือเป็น เอ่อ x คูณ x คูณ y เนาะ ก็เป็น x กำลังสอง y นะคะ นั้นเขาอยากให้เราหาอะไรคะ อันนี้ปริมาตรโดยประมาณนะคะ ของกล่องที่มีด้านยาวเนี่ย ด้านละ แปดจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็สูง เก้าจุดเก้าเก้าหก นะคะ นั้น เดี๋ยวเราจะหาปริมาตรโดยประมาณนะคะ ก็คือเอ่อจริงๆก็คือสิ่งที่เราอยากหาคือตัวนี้ v ของ อันนี้นะคะ แปดจุด ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ กับ เก้าจุด เก้าเก้าหก นะคะ ตัวนี้ซึ่งถ้าเราใช้ค่าเชิงอนุพันธ์มาช่วยนะคะ มันก็จะประมาณค่าได้เท่ากับ เอ่อ เป็น v ของเท่าไหร่ที่เป็นตัวเลขที่เราคิดง่ายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะดูว่าเป็นอันนี้ตัวเลขที่คิดง่ายนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเท่ากับไปก่อน ก็คืออันนี้ตัว แปดจุดศูนย์ศูนย์ห้า ตัวที่คิดง่ายก็น่าจะเป็น แปด บวกกับอะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ส่วน เก้าจุดเก้าเก้าหก เนี่ย อันที่คิดง่ายก็น่าจะเป็น สิบ ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ ก็คือมองเป็นตัวนี้แทนนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้สูตรก็จะประมาณได้เท่ากับอะไรคะ v ของ แปด กับ สิบ นะคะ แล้วก็บวกกับอะไรคะ เอ่อ เดี๋ยวทวนสูตรนิดนึงเนาะ ตรงการประมาณค่านะคะ ก็คือเป็น เอ่อ f ของ x บวก delta x y บวก delta y นะคะ ประมาณค่าได้เท่ากับ f ของ xy นะคะ บวกกับ d f x y นะคะ นั้นอันนี้ก็ใช้เป็นตัว v แทนนะคะ ก็เป็น v ของ x นะคะ v ของ x บวก delta x y บวก delta y นะคะ ก็ประมาณได้เท่ากับ v ของ xy บวกกับ diff v ของค่า xy นะคะ ก็คือเป็น v ของ แปดกับสิบนะคะ อ่ะ ค่านี้ได้เราก็จะประมาณค่าได้นะคะ ดังนั้นอย่างแรกเราก็มาหาตัวนี้ก่อนนะคะ ค่าเชิงอนุพันธ์รวมของ v นะคะ นั่นก็คือมาดู dv ก่อนนะคะ dv xy นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ ก็เป็น diff v นะคะ เทียบ x คูณ dx กับ diff v เทียบ y คูณ dy นะคะ ก็จะเป็น curl v by curl x dx นะคะ บวกกับ curl v by curl y dy นั้นก็ diff v เทียบ x นะคะ ก็เป็น สอง x y dx บวก diff เทียบ y ก็เป็น x กำลังสอง dy นะคะ อ่ะ นั้นกลับมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ มาแทนค่าครูเขียนมาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็น v ของ แปดจุดศูนย์ศูนย์ห้า กับ เก้าจุดเก้าเก้าหก นะคะ ประมาณค่าได้เท่ากับ v ของ แปด กับ สิบ นะคะ บวก ค่าเชิงอนุพันธ์รวมตัวนี้ ซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับอันนี้นะคะ ก็เป็น สอง xy ซึ่ง x ในที่นี้ของเราก็คือ แปด นะคะ อันนี้ x บวกกับ delta x หรือว่า เอ่อ x บวกกับ dy เอ่อ dx ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น y นะคะ บวกกับ delta y นะคะ หรือเขียนว่า y บวกกับ dy ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ดังนั้นแทนค่าไปนะคะ ก็เป็น สอง x ของเราก็จะเป็น แปด นะคะ y เป็น สิบ dx ก็เป็น ศูนย์จุ จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็บวกกับ x กำลังสองนะคะ ก็เป็น แปด กำลังสอง แล้วก็ dy dy คือลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ คำนวณค่าออกมา v ของ แปด กับ สิบ นะคะ ก็เป็น แปด แปด หกสิบสี่ คูณกับ สิบ นะคะ ก็เป็น หกร้อยสี่สิบ นะคะ เอาไปแทนค่าในสูตรนี้นะคะ แทนค่าในสูตรนี้ อ่ะ ถัดมาก็อันนี้ก็คำนวณค่าออกมานะคะ ก็เป็นบวก แปด สองคูณห้าเป็น สิบ เนาะ บวกอันนี้ แปด ก็เป็น ศูนย์จุดแปด นะคะ แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ คูณอีก สี่ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อันนี้เป็นลบ ศูนย์จุดสองห้าหก นะคะ ก็ได้ออกมาเป็น หกสี่ศูนย์ จุดห้าสี่สี่ นะคะ ดังนั้นเราก็ได้ว่าปริมาตรของกล่องใบนี้นะคะ มีค่าประมาณนี้นะคะ ปริมาตรของกล่องใบนี้มีค่าประมาณ หกร้อยสี่สิบจุดห้าสี่สี่ นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ ก็จะได้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ นั้นก็อันนี้นะคะสำหรับเอ่อเรื่องค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะคะ ก็ตามสูตรนะคะ แล้วก็เราก็เอามาใช้ประโยชน์ในการประมาณค่านะคะของเอ่อสิ่งที่เราต้องการหาก็คือเวลาประมาณค่าเนี่ยตัวค่าตัวเลขนะคะ มันอาจจะดูยากนะคะ พอเวลาไปคิดเนี่ยมันก็คิดยากนิดนึงนะคะ ดังนั้นเราก็คือประมาณค่าให้มันจัดตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือดูเป็นตัวเลขที่ทำให้คำนวณได้ง่ายนะคะ แล้วก็บวกไอ้ตรงค่าที่เอ่อเหมือนเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือบวกกับไอ้ค่าเชิงอนุพันธ์รวมนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องอนุพันธ์ย่อยของฟังก์ชันสองตัวแปรนะคะ ก็จะจบแค่นี้เหมือนกันนะคะ ก็นักศึกษาอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้นะคะ เอ่อมีแก้คำนิดนึงนะคะ มีแก้คำนิดนึง อันนี้เป็นการนะคะ การใช้กฎลูกโซ่นะคะ เอ่อคราวที่แล้วเราทำข้อหนึ่งถึงข้อห้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อเรามีเรื่องกฎลูกโซ่ไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็สามารถทำข้อหกข้อเจ็ดนะคะ ข้อแปดได้นะคะ ข้อเก้าก็ได้แล้วนะคะ กฎลูกโซ่นะคะ อ๋อ อันนี้สอเสือนะคะ แล้วก็เรื่องอนุพันธ์รวมนะคะ ก็จะเป็นข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดนะคะ นักศึกษาสามารถลองทำแบบฝึกหัดได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิป ก็จะมีคลิปเฉลยของแบบฝึกหัดนี้ให้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ